หนึ่งต้นมีมีสามสี ดีใจด้วยนะคะ อ๋อระยองไม่ตกนะ ทักทายด้วยกาแฟสักแก้วครับ หอมกาแฟ เดี๋ยวอ่านไม่ทันนะคะ สวัสดีค่ะ สาวเกินร้อยคนเกินร้อยก็ สวัสดี ก็เลยกลิ้งไปกลิ้งมาจนหลับไปอีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีพี่น้องชาวเรียว สวัสดีพี่น้องชาวเฟซ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณเกศรนะคะ ที่แวะมาทักทายค่ะ ถ้าอุ่มอยู่เนาะเพราะว่าระยองก็ฝนตกอยู่เป็นระยะระยะเนาะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เมื่อวานไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกินร้อยคนเกินร้อย สวัสดีคุณอุบลนะคะ มีความสวยความหวานมาฝากกับเพื่อนๆ มันถ่ายไม่เห็น ก็เลยต้องไปหามุม ที่เห็นฝนนะ ก็ต้องไปถ่ายที่ต้นไม้ใหญ่ ลงทั้งนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเอายาก ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ค่ะสาวร้อยเกินคนเกินร้อย สวัสดียามเช้าค่ะ กำลังถ่ายนกเขา อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เนี่ยเราเอามาสาน สานสานเป็นเปีย เวลาออกดอกจะสวยมาก นะคะได้ได้วันหนึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้วันหนึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคอยู่นะคะ ค่ะสาวร้อยเกินคนเกินร้อย สวัสดียามเช้าค่ะ กำลังถ่ายนกเขา ก็สามารถเก็บมาเป็นคลิปได้ เก็บมาเป็นวิว ภาพ กำลังงามเลย เอาไปต้มปลานะคะ เอาไปทำต้มยำนะ ออกมาใหม่ครับ เป็นมนุษย์ธรรมดาเนาะ มันก็มีขีดจำกัดนะ มีขีดจำกัดประมาณว่าร่างกายบอกว่า ขอบคุณผลไม้จากพี่อุบลนะคะ เห็นก็สวยดี ก็สวยดี ฝนตกชุ่มฉ่ำสบาย ใช่ค่ะเมื่อก่อนมันมีราคาค่ะ ตอนนี้ไม่ พี่สกุล พี่สกุลสวัสดีค่ะรับชมนะคะสวัสดีค่ะพี่สาว พี่สกุลนะ ทักทายด้วยกาแฟสักแก้วครับ หอมกาแฟ เหลืออีกหกนาทีค่ะ เดี๋ยว เขาไม่กลัวคนค่ะแต่เราต้องอยู่นิ่งๆ เราแบ่งเวลากันขึ้นนะ อาจารย์เปรมสวัสดีค่ะสวัสดี คุยไป สาวเกินร้อยคนเกินร้อยทักทาย คุณเกศรนะคะสวัสดีค่ะ มาปิดท้ายพอดีเลย ขอบคุณที่แวะมาค่ะคิดถึงนะคะไม่ค่อยได้ไปหาเลยช่วงหลังนะ มันย้อนแสงอะ ถึงจะไม่มีแสงแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ก็ต้อง แสดงตัวตน เมื่อก่อนละไมทุกคลิปจะมีหน้า เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ประตูประตูหลุดหมดแหละ เมื่อก่อนตรงนี้ มันล้าแล้วก็ ต้องการพักอะไรแบบเนี้ย งานเราก็ไม่เรียบร้อยอะไร <laughs> คุณแม่สิริมาก็ตอบกลับ พี่ปิมสุริยาอ่ะ คุณแม่สิริมาก็ตอบกลับอาจารย์นะคะ คุณแม่สิริมานะคะสวัสดีคุณแม่สิริมาแมนเทวริสสวัสดีครับคุณสิริมานะครับ อาจารย์เปรมก็สวัสดี ใช่ค่ะ มีประโยชน์นะคะไมยราบเนี่ย เมื่อก่อนละไมปลูกไว้สองสามต้นค่ะใส่กระถางไว้ แล้ว วันนี้ตื่นมาหน้า เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆได้สักหน่อยหนึ่ง มันย้อนแสงอะ ถึงจะไม่มีแสงแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ ปีนี้มะม่วงออกออกออกดอกไม่ขาดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมะม่วงที่ละไมชอบ ละไมตาบวมมากนะ สวัสดี กำลัง ลงทั้งนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเอายาก ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ แปลงผักน้อยๆค่ะ อยู่ใต้ต้นมะม่วง ใช่ค่ะเมื่อก่อนมันมีราคาค่ะ ตอนนี้ไม่ เอ่อ กลุ่ม กลุ่มคนดูของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ <coughs> ดอกไม้ ไปไม่ได้ อืมเพิ่งจะเห็นดวงตาค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆบ้านเป็นกำลังใจให้กับทุกๆช่องนะคะ สวัสดีเช้ายามเช้านะคะฝนตกแล้ว ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น มดแดง มีรังมดแดงอยู่ มดมันกัด สวัสดีคุณเกศรค่ะ ต้นไม้ไม่มีแล้ว พอเขาได้มาอยู่ด้วยกันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ สาวเกินร้อยคนเกินร้อย สวยนะคะแต่ไม่มีรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าอยู่ในเฟซเก่า พี่ปิมก็ตอบกลับทองดีหงยนต์ ค่ะก็ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะคะว่า ถ้า กระดาษนะคะเช้าๆเมื่อก่อนเราเรียกดอกกระดาษเนาะตอนเราเด็กๆนะตอนนี้ เขาก็มีชื่อเป็น สวยนะคะแต่ไม่มีรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าอยู่ในเฟซเก่า พี่ปิมก็ตอบกลับทองดีหงยนต์ ค่ะคุณ พี่อุบลก็ทักทายเพื่อนๆนะคะ ไม่นึกว่าจะบวมขนาดนี้ อาการมันคนผลัดรถ บุ เห็นก็สวยดี ก็สวยดี ฝนตกชุ่มฉ่ำสบาย เราแบ่งเวลากันขึ้นนะ อาจารย์เปรมสวัสดีค่ะสวัสดี ตรวจสอบโปรไฟล์ของเรานะคะว่าโปรไฟล์ของเราดังได้รับการแนะนำดีอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็อย่าลืม อ๋อระยองไม่ตก เราเก็บเศษไม้นี่ไปทิ้งพังๆดีกว่า อ๋ออันนี้ยังไม่ขาด พี่สกลใกล้ถึงฝั่งหรือยัง จับมือไปด้วยกันเนาะพี่เนาะมีโอกาสเจอกันระหว่างทางเรา